พระอรรถกถาจารย์ได้พรรณนาอานิสงส์ ของการฟังธรรมไว้ว่า สัทธโนสัทธัมมังสุตวา สัพพสมิงชินะสาสเน กัปปานิสตะสหัสสานิ ทุกติงโสนคัจจติ บุคคลใดได้สดับพระสัทธรรมของพระศาสดา ในพระศาสนา ของสมเด็จพระชินเจ้าทั้งปวง บุคคลนั้น ย่อมไม่ไปสู่ทุคติ ตลอดแสนกัป ที่กล่าวว่า ไม่ไปสู่ทุคติตลอดแสนกัป หมายความว่า ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ แม้มีมากมายถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ แต่คำสอนหลักคือ ทรงสอนให้ละจากบาปอกุศลทุกชนิด ให้สั่งสมความดีทุกอย่าง และทำจิตให้ผ่องใส เมื่อตั้งใจฟังธรรม แล้วก็น้อมนำไปปฏิบัติอย่างเอาจริงเอาจัง บุญที่เกิดจากการประพฤติธรรมนั้น จะเกื้อหนุน ให้เราไม่ไปสู่ทุคติเลย มีตัวอย่างของพระอริยเจ้าหลายองค์ ที่หลวงพ่อ เคยนำมาเล่าให้ลูกๆได้รับฟังกันอยู่บ่อยๆว่า ตลอดแสนกัปนั้น ท่านไม่ไปสู่ทุคติเลย จะเวียนวนอยู่ในสุคติภูมิอย่างเดียว คือในมนุษยโลกและเทวโลกเท่านั้น พอบารมีแก่กล้า ภพชาติสุดท้าย นั่งสมาธิยังไม่ทันเมื่อยเลย ก็หลุดพ้นจากอาสวะกิเลส เป็นพระอรหันต์แล้ว นี่ก็เป็นเพราะอานิสงส์ของการฟังธรรม ครั้นฟังแล้วเกิดจิตเลื่อมใส จึงได้ทำบุญกับพระพุทธองค์ บุญนั้นยังส่งผลต่อๆกันเรื่อยมา ยาวนานถึง100,000 กัปทีเดียวนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ หลวงพ่อ มีตัวอย่างอานิสงส์จากการฟังธรรม ของจอมโจรโปริสาท มาเล่าสู่ลูกๆได้รับฟังกัน ว่าธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น สามารถทำให้โจร ผู้มีใจเหี้ยมโหด กลับใจมาเป็นผู้มีจิตอ่อนโยน มีเมตตาต่อสัตว์อื่นอย่างไรบ้าง ความเดิมจากครั้งที่แล้ว หลวงพ่อได้เล่าถึงตอนที่โจรโปริสาทถามว่า สัตตารหากถาคืออะไร พระโพธิสัตว์ หลังจากสนทนากับจอมโจรได้ระยะหนึ่งแล้ว ทรงทราบว่า บัดนี้โจรโปริสาท มีจิตใจอ่อนโยนลงมาก เหมาะสมจะเป็นภาชนะ รองรับธรรมะที่กำลังจะนำมาแสดง จึงตรัสว่า ดูก่อนสหายรัก เพราะฉะนั้นท่านจงตั้งใจ เงี่ยโสตสดับให้ดี การสมาคมกับสัตบุรุษครั้งเดียวเท่านั้น สามารถรักษาผู้สมาคมนั้นไว้ได้ แต่การสมาคมกับคนพาล แม้หลายครั้ง ก็รักษาไม่ได้ การสมาคมหมายถึง พฤติกรรมที่แสดง ถึงการพูดหรือทำด้วยกัน เช่น ร่วมกินร่วมนอน ร่วมหุ้น ร่วมลงทุนทำธุรกิจ รับไว้เป็นเพื่อน รับเป็นภรรยาหรือสามี รับไว้ทำงานเป็นต้น การให้ก็ได้ชื่อว่าสมาคม เช่น ให้ความไว้วางใจ ให้คำชมเชยให้ยศ ให้ตำแหน่ง ให้หยิบยืมสิ่งของเป็นต้น ที่กล่าวว่าการคบหาสมาคมกับสัตบุรุษ หรือบัณฑิตนั้น แม้เพียงครั้งเดียวก็สามารถ รักษาผู้สมาคมนั้นไว้ได้ คือ รักษาบุคคลนั้น ให้ดำเนินชีวิตอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง ทำให้รอดพ้นจากทุกข์ในอบาย เวียนว่ายตายเกิดในสุคติภูมิแต่เพียงฝ่ายเดียว ส่วนคบคนพาลแม้นานเพียงใด ก็ไม่สามารถทำให้เป็นคนดีขึ้นมาได้ ในทางตรงข้าม มีแต่ทำให้ชีวิตเสื่อมลง เพราะคนพาลชอบชักนำในทางที่ผิด ชอบทำในสิ่งที่ไม่ใช่ธุระ แม้พูดดีๆก็โกรธ เมื่อคบคนพาลมีแต่จะติดเชื้อพาลไปด้วย เหมือนใบไม้ห่อปลาเน่า ใบไม้ก็มีกลิ่นเหม็นฟุ้งตามไปด้วย เพราะคนพาลมีลักษณะ คิดชั่วพูดชั่วแล้วก็ทำชั่วเป็นปกติ จึงควรหลีกเลี่ยงให้ห่างไกล พระโพธิสัตว์ตรัสคาถาบทที่สองว่า บุคคลพึงคบสัตบุรุษ พึงทำความสนิทสนมกับสัตบุรุษ เพราะการรู้สัจธรรมของสัตบุรุษ ย่อมมีแต่ความเจริญไม่มีความเสื่อม สัตบุรุษก็คือบัณฑิตนั่นแหละ คนทั่วไปมักเข้าใจว่า ผู้ที่เรียนจบปริญญาคือบัณฑิต ความจริงแล้ว นั่นเป็นเพียงบัณฑิตทางโลกเท่านั้นนะจ๊ะ ยังไม่ใช่บัณฑิตที่แท้จริง เพราะผู้ที่ได้รับปริญญาแล้ว แต่ความประพฤติไม่ดี อาจไปทำผิดติดคุกติดตารางได้ แต่บัณฑิตที่แท้จริง จะเป็นผู้ตั้งใจละชั่ว ประพฤติชอบ ประกอบแต่ความดี สามารถป้องกันตน ให้พ้นจากทุกข์ในอบายได้ คือ ท่านจะเป็นผู้สมบูรณ์ในศีลสมาธิปัญญา มีสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นครบบริบูรณ์ การคบสัตบุรุษ คือหมั่นไปมาหาสู่ หมั่นเข้าไปสนทนาพูดคุย ให้ความเกรงอกเกรงใจต่อท่าน ฟังคำแนะนำนำไปไตร่ตรอง แล้วทดลองปฏิบัติตามนั้น เราก็จะได้พบแต่ความสุข ความเจริญในชีวิต เหมือนผ้าที่ห่อของหอม ก็พลอยหอมตลบอบอวนตามไปด้วย พระโพธิสัตว์ตรัสคาถาบทที่3ว่า ราชรถที่เขาทำให้วิจิตร ยังเก่าคล่ำคร่าได้ แม้สรีระ ก็เข้าถึงความชราได้เหมือนกัน แต่ธรรมของสัตบุรุษไม่เข้าถึงความชรา เรื่องนี้ สัตบุรุษกับสัตบุรุษเท่านั้นที่รู้กันดี หมายความว่า ธรรมะของสัตบุรุษนั้นเป็นอากาลิโก เป็นสิ่งที่ทรงคุณค่าไม่ล้าสมัย แต่ใหม่เสมอ ยิ่งน้อมนำไปปฏิบัติ ก็ยิ่งเกิดประโยชน์สูงสุดต่อบุคคลนั้น ส่วนสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ หรือสังขารร่างกาย มีเวลาจำกัดในการใช้สอย เพราะต้องเน่าเปื่อย ผุพังไปตามกาลเวลา พระเจ้าสุตโสมตรัสคาถาบทสุดท้ายว่า ฟ้ากับแผ่นดินอยู่ห่างไกลกัน สองฟากฝั่งของมหาสมุทรเขายังกล่าวว่าห่างไกลกัน ดูก่อนสหาย ธรรมะของสัตบุรุษและของอสัตบุรุษ นักปราชญ์ทั้งหลายกล่าวว่า ยังห่างไกลกว่านั้นมากนัก เนื่องจากคนพาล มักชักนำไปในทางที่เสื่อม ละโลกแล้วก็ต้องเสวยทุกข์ทรมาน ในอบายภูมิ เป็นเวลายาวนาน ส่วนผู้ปฏิบัติตามคำของบัณฑิต ก็ไปเสวยสุขอยู่ในสุคติภูมิ เป้าหมายสูงสุดคือนิพพานของบัณฑิต กับมหานรกทั้ง8ขุม โดยเฉพาะโลกันตนรกของคนพาลนั้น อยู่ห่างไกลกันมากทีเดียวนะจ๊ะ เมื่อโปริสาทได้ฟังแล้วก็คิดว่า คาถาที่เจ้าสุตโสมตรัสนั้น เป็นประหนึ่งว่า พระสัพพัญญูพุทธเจ้าตรัสเอง เพราะแสดงได้ไพเราะสนอโสตมาก จะหาฟังที่ไหนในโลกไม่มีอีกแล้ว ขณะที่คิดไป ทั้งเนื้อทั้งตัวก็เต็มไปด้วยปีติซาบซ่าน เกิดความเคารพในผู้แสดงธรรมอย่างสุดซึ้ง ประดุจว่า เป็นพระชนกผู้ประทานเศวตฉัตร ทำให้ดำริว่า เราไม่มีเงินทองที่สามารถถวายพระเจ้าสุตโสมได้ แต่เราจะถวายพระพรคาถาละพร เพื่อเป็นการบูชาธรรม มาแล้วก็กราบทูลว่า คาถาเหล่านี้ล้วนมีประโยชน์ มีพยัญชนะดี พระองค์ตรัสได้ไพเราะ ข้าพเจ้าสดับแล้วมีมหาปิติปลื้มใจ ชื่นใจ อิ่มใจ ข้าพเจ้าไม่มีเงินทอง ไม่มีรัตนชาติ ที่ควรค่าแก่การบูชาธรรม จึงขอถวายพรสี่อย่าง แด่พระองค์แทน เห็นไหมจ๊ะว่าการฟังธรรมของโจรโปริสาท เป็นเครื่องยืนยันว่า ฟังธรรมแล้วปิดอบายได้นานเป็นกับกับ เพราะอานิสงส์ฟังธรรม ทำให้ได้ฟังในสิ่งที่ไม่เคยได้ฟัง ฟังแล้วก็เข้าใจ ชัดเจนมากขึ้น ขจัดความลังเลสงสัยลงได้ เป็นการทำความเห็นให้ตรง ทำให้จิตผ่องใส การฟังธรรมเป็นเหมือนการส่องกระจกเงา ซึ่งสามารถสะท้อนให้เห็นความสวยงาม หรือริ้วรอยบนร่างกายของเราได้ จากคนที่เคยเป็นมิจฉาทิฏฐิ ก็กลายมาเป็นสัมมาทิฏฐิบุคคล อยากทำตนให้หลุดพ้นจากบาป เมื่อจิตผ่องใสใจแช่อิ่มอยู่ในบุญอย่างนี้ สุคติภูมิก็เป็นที่ไปอย่างเดียว ไม่ต้องไปสู่ทุคติกัน นี่คือปฏิกิริยาลูกโซ่ที่เกิดจากการฟังธรรมนะจ๊ะ ดังนั้นให้ลูกๆทุกคน มันหาโอกาสฟังธรรม ฟังบ่อยๆ เหมือนเราต้องรับประทานอาหารทุกวัน จึงจะมีสุขภาพแข็งแรง สุขภาพใจจะแข็งแกร่งได้ และมั่นคงต่อการทำความดี ก็ต้องฟังธรรมบ่อยๆ ฟังจนเข้าไปอยู่ในใจ และก็นำไปปฏิบัติให้เกิดมรรคเกิดผล เกิดบุญกุศลใหญ่ ที่จะติดตามตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติ ส่วนว่าพรสี่ประการที่พระเจ้าสุตโสมจะทรงขอ มีเนื้อหาสาระว่าอย่างไรนั้น ก็ให้ลูกๆทุกคน มาติดตามรับฟังกันต่อในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงธรรมกายโดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์